4ขาด้านในนะครับ แล้วก็มาลงคาราบาว นะครับ ถ้านวดตามนี้มันถึงจะหายนะครับ แล้วก็มาลงสัญญาณ5นะครับ ได้ที่ปุ๊บเราก็ค่อยๆกดลงไปเห็นไหม สัญญาณ5แต่ทีนี้เขาบอกว่า1 3 2เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นสัญญาณ2ถ้าเน้นเนี่ยใช้นิ้วโป้นานพวกเราจะเจ็บมืออันนี้ละเราเน้นเราจะใช้ตัวนี้เลยมันจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะ
อืม
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะเข่า
จะต้อง20นะครับ มีกี่เที่ยวแรกเราจุดละ10 10นะตัวนี้เนี่ยเรา20แล้วมัน นานแล้ว อันนี้เท่ากับ1รอบนะ ครับ แล้วเขาจะหายแน่นอนนะครับถ้าทำอย่างนี้ เดี๋ยวเราทำอีก2รอบเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูว่าข้อที่6สัญญาณแล้วนะ ตอนนี้ ไอ้ข้างเนี้ยเขาไม่ปวดนะครับ เรามานวดข้อที่7พื้นฐานหลัง เราไม่ลงสัญญาณเห็นไหมครับ ข้างที่ไม่ปวดเนี่ยเราไม่ลงสัญญาณเราลงพื้นฐานไปเลย นะครับ
ตาย
พื้นฐานก็คือ50 นะครับ
เกือบแพ้กู
ตามสูตรตามสูตรเลย
คนที่ ไม่ว่าเลย
ถ้าใครนวดไปตามสูตรไม่หายอย่ามาโทษกันนะครับโอ้เรียนว่าไม่ได้เรื่องมันเดี๋ยวจะนั่นกัน
เดี๋ยวต้องกลับไปแก้ อาจารย์เดี๋ยวผมกลับไปก่อนนะครับผมมีลูกค้า3
นะ
โมงอะครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ยนะครับ
ที่ร้านแชทไหน
โอเค หลังข้างหนึ่ง
ไปด้วย
เสร็จแล้วก็
ไปทางโน้น บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พื้นฐานหลัง
คนละทางคนละทาง
นะครับ ทีนี้
ไปทางโน้น
อาจารย์เขียนเพิ่มเป็นสัญญาณ1
ไปทางสจ
3หลังก็เพื่อ ไอ้สบายใจลูกค้าลูกค้าก็บอกว่าอีกข้างนี้มันไม่นวดเท่านั้นเองที่จริงมันไม่นวดก็ได้สัญญาณ3หลังนะครับอันนี้ไม่ต้องเน้นจุดละ10 10 10นะครับรอบที่1รอบที่2 10เนี่ย10 10นะครับอันนี้ข้างดีนะไม่ต้องเน้นนะครับให้3รอบเสร็จแล้วก็มาดูข้อที่อะไร ดูด้วยนะพอมาข้อที่
แปด เก้า
9ขาด้านนอกเห็นไหม ไอ้ตัวนี้ไอ้นี้ขาข้างนี้มันไม่ปวดเราก็จะเน้น สัญญาณ1นะครับ สัญญาณ2แล้วก็สัญญาณ3อันนี้ไม่มีเน้นรอบ1รอบ2แล้วก็ไปแล้วเห็นไหมครับ นี่สัญญาณ1นะครับ ก้าวขึ้นมาเป็นสัญญาณ2อย่างนี้นะครับ3
เสียงดังต้อง
อันนี้เป็นก็
ตอนนั้นอ่านอย่าง
อันนี้บอกว่า2รอบพอว่าครั้งนี้มันไม่ปวดนะครับ
เปิดตอน
คุณจะนวด5รอบมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเขา ไม่จำเป็น
บอก
ก็เอาเพื่อความเหมาะสมก็คือ2รอบ พอเสร็จแล้ว ขาด้านใน2รอบ เห็นไหมอาจจะนี่เรากลับมาให้กลับมาอีกรอบนึง